Happy happy happy
เอ อ มันแค่อาจจะแบบว่ามันก็จะเหนื่อยแหละ มันร้องเพลงนานไง เฮ้ย ทำไมทำไมมึงกระตุกอะ มึง
ว่า
กูได้ข่าวว่าไอ้แมพ obby เนี้ยเป็นแมพที่น่ากลัวที่สุดเลยเหรอวะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ลองไหมล่ะ
อ้าวมาดิมาเข้าเกม อุ้ยเพลงสดใสเชียร์อ่ะเดี๋ยวกูสร้างห้องให้ทุกคนเอ้ยนี่อีอีผัวเทพซ่าล็อบบี้
ใครท่า
<laughs> แหมตัวอ้วนเชียร์
เร็วเร็วเร็วเข้ามาเร็ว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 
จอยอยู่จอยอยู่นั่งค้างค้างเอ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยใครเนี่ย ใครเนี่ยใครเนี่ยเหี้ย
รีบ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 
ใครเตะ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  <laughs> พังพังระเบิด
สร้างใหม่สร้างใหม่สร้างมาแล้วสร้างมาแล้วสร้างมาแล้ว
เออสร้างจอยจอยจอยอยู่จอยอยู่จอยอยู่
ไอ้เหี้ยไม่ทัน
ไป
เอ้ยไม่ใช่
ไม่ทันนี่
สร้างมาแล้วสร้างใหม่แล้วสร้างใหม่แล้ว
เดี๋ยวนะ
ไอ้เหี้ยไม่ทัน
เฮ้ยอีกล้องอีกล้องสร้างอีกล้องสร้างสร้างแล้วสร้างแล้ว
จอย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 
ไปไปไป เร็วเลยเร็วเลยเร็วเลย
แล้ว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 
เออ
อันนี้คมมาสามคนใช่ไหมทำไมกูเห็นมันแค่กูกับมิววะ
เออสามคนสาม เอ้ยกูเข้าแล้วกูเข้าแล้วกูเข้าแล้ว
แต่อีเมื่อกี้อีพวกเด็กเปรตพวกนั้นอะ
เออ <laughs> รอบรอเลยอะแบบว่าแบบแฮกเกอร์ยินดีต้อนรับสู่การกระแมพกระโดด Roblox เป้าหมายของคุณคือไปสู่จุดหมายปลายทางง่ายใช่ไหมล่ะขอให้มั่นใจด้วยนะว่าคุณต้องอยู่ในกฎตลอดเวลาไม่ว่าคุณจะทำอะไรเราไม่อยากให้คุณแล้วทำไมเป็นในหมิวมายืนวะ <laughs> นั่นนั่นคือทั้งหมดที่เป็นคำแนะนำขอให้สนุกล่ะเพลงคืนเคลงจัง กดสิใครไม่กดวะอุ๊ย
กดไหน ก็กด ชื่อน่ารักจังเลย
speed ที่ศูนย์แบบเวอร์ชันง่ายสุดแล้วทำไมพวกเราไม่มีเสื้อมึงเราเสื้อหายหมิวหมิวหันมาดิ
ง่ายจังเลย
เสื่อยเหี้ยอะไรเนี่ย
กงเกวนจีจังเลเวลหนึ่ง very easy ก็ไม่เห็นจะมีอะไรนี่ระวังนะค่อยๆเดินล่ะโอเคจ้า
ง่าย easy
ไปจ้า
<laughs> มึงจะดังอีควายมึงตัดแว่นไหมเพราะอย่างงี้ฮะเราต้องใช้แว่น ยังไม่มีสปอนยังไม่มีสปอนเซอร์เพราะงั้นเข้าด่วนเข้าด่วนเข้าด่วนนะฮะโอเคอันนี้ปีน
ยัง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 ไม่มายังยังไม่มายังไม่มา
<laughs> มึงไอ้ฝรั่งเขาก็มีปีนง่ายๆจะเป็นเล่นท้ายากเพื่อ
มันสงสารแบบว่าเขาอุตส่าห์สร้างให้แบบดูอย่างเงี้ยเราก็ต้องเล่นแบบดูโง่ๆเนาะ
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยกูยอมไม่ได้กูยอมไม่ได้
กูบอกแล้ว
ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้
เฮ้ยกูยอมไม่ได้
ยอมไม่ได้
กูบอกกูบอกแล้วกูบอกแล้วไม่ใช่เล่นๆกูบอกแล้ว
กูยอมไม่ได้ กูบ่ยอมกูบ่ยอมแต่บางทียอมก็ได้
เล่น
กูไม่เฮ้ยเฮ้ยยอมไอ้เหี้ยกูได้แล้ววะไอ้เหี้ย
กูกูยอมก็ได้ระวังนะต้องกระโดดให้ดีล่ะอย่าตกอย่าตกล่องนะ
เดินไปเลยก็ได้ไอ้เหี้ย
กูเดินตรงมาเลย
เออ ไม่เห็นตกล่องเลยอุ้ยง่ายจังง่ายเนอะ
ง่ายจังเลย
น่าตั้งชื่อเป็นออบเป็นอบ
ควายควายสร้างชื่อของมึงง่ายจังเลย
<laughs> พาหลานมาเล่นยังได้เลยเนี่ย
เออง่ายๆเออ
เออโอ้ยสีแดงคืออะไรคือสี
ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยเนี่ย
ใช่
แดงอ่ะ
ลองเหยียบดิ
โอ้ยไม่
ลองเหยียบดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เออไม่เห็นเป็นไรเฮ้ย
อ๋อมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บทุกคน
เฮ้ย
เออมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บเร็วเร็วรอมึงเนี่ย
เฮ้ยเราอยู่ level easy อยู่อ่ะมันมีถึง extreme ด้วยเว้ย
เออ มึง
ฮะ
มึงรู้สึกเหมือนกูไหมว่าเพลงมันช้าขึ้น
เพลงมันช้าขึ้นเหรอ
ก็ happy เหมือนนะ
เออ
happy happy happy
เอ อมันแค่อาจจะแบบว่ามันแค่จะเหนื่อยแหละมันร้องเพลงนานไง
เหี้ยมีเหนื่อยด้วย
เออ happy happy happy
happy
เออ
เฮ้ยข้างหน้าคืออะไรอ่ะน่าเล่นจัง
เหี้ยมึงเดิน
โอ้ยเดินอย่างนี้เลยเหรอแน่จริงมึงเดินตรงดิมึงมึงอย่ากระโดดดิบิว
เออเออกระโดดดิ
ดิ่งพระสุธา ยา
ลวงลวงลวง
ยามิวมึงมิวมึงต้องชาร์จพลังก่อนมิวชาร์จพลังก่อน
ดูกู ยา
ไม่ตัดเลยตัดเลย ยาเฮ้ยโคตรเจ๋งพอยากทีแบบ
ไอ้
นี่ยา
ผ่านเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูดูดูยา
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออยา
เดี๋ยวเดี๋ยวยักยัก
ยา
คือ ทำให้ชีวิตมันง่ายขึ้นด้วยการปีนดีๆอะทุกคน
เออ
กูกู
ยักเร็วยัก
เพลงเงียบ
อ๋อไม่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 มันมันมันหมดหมดนาทีเฉยหมดนาทีเฉยมันแบบ
ยัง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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เออหมดนาที
บิว
เออ
เฉย
บิวบิวบิว
เอ้ฮะตั้งหลุมก็ไม่เป็นโง่จริง
อุ้ย
พี่แฟง ลงไปเลย
กูว่าไม่ใช่แล้วกูกูว่าไม่ใช่แล้ว
บอกว่ามึงจะให้หลานเล่นมึงแน่ใจใช่ไหม
กูเชื่อว่าหลานกูเล่นได้
ๆรอเอ้ย บักเฉยๆบักเฉย
เออบักบักบัก
บากบากบากเมื่อกี้แมปมันเปลี่ยนสี ไข่แม่งไข่ไข่มันดิ่งมาสุดทามึงกูว่าเพลงมันแบบ
ๆแล้วไงวะเพลงมันแค่บักเว้ย เนี่ย
เออ
เออ
แต่อะไรฉันแบบเป็นนักแบบว่าเขียนโค้ดไว้แค่นี้ฉันยังเคยแก้ error เลยฉัน ChatGPT
เหี้ย
เฮ้ยมันก็ยังเป็นง่ายอยู่นะ normal ก็ยังดูง่ายนะ
ง่ายอยู่ง่าย
เออ
เอออยากจะรู้เหมือนกันว่า
อยู่
extreme ของเขาเนี่ยมันหมายถึงอะไรมันจะยากสักแค่ไหนกันเชียร์ยา
เออ ยก
ยาก ยาก กูตายตอนจบ
ดี
อุ้ยเหี้ยเหี้ยเมื่อกี้อะไรกับพี่เมื่อกี้
ไม่เห็นเลย
ไม่มีนะ
หลอนน่ะ
กูมีนะ
ทรงนี้น่าจะหลอนไปเองตัดงานเยอะก็เงี้ย
เออ เออจริง
เออใครโยนไหมกูก่อน
มันก็ยังง่ายอยู่นะเพื่อนๆอุ้ยเจ็บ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 กูไม่น่าพูดเลย
ดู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 พี่พี่เซียนขนาดไหน
นี่
ยักษ์ไอ้เหี้ย
โอ้ยเซียนตัวจริง <laughs> ให้มึงรออีกกล้องก่อน
เฮ้ย อย่างนี้สิกล้องอุ๊ย
กำแพงกันไปด้วย
อืม
อุ๊ยเจ็บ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 
อุ้ย
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บสู้ๆทุกคนเก่งมาก
เป็นระดับแล้ว
จริงจ้าคุย
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
เออ
ทำไมทำไมมึงกระตุกอะ
เออกระตุกว่ะ
ทำไมทุกคนหัวหัวแบบ <laughs> ทำไม มึงอะไรมึงปวดคอไอ้มิวปวดคอเพลงมันแบบ
กูว่ากูโดนเกลียนแล้วแหละโซนเนี้ยกูโดนเกลียนกูโดนเกลียน
เออ มึงกูรู้สึกเหมือนมีอะไรมันอยู่ข้างหลัง
แมปมันหลอก แมปมันหลอกเด็ก
ไม่มีเหี้ยมึงอย่าหลอนไอ้สัตว์
ไม่อย่าหลอนกูไม่ได้อยู่คนท้ายแล้วกันมึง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 อะไรกูไม่ได้อยู่คน
นั่น <laughs> ไม่อย่าหลอนแต่วิ่งคนแรกเลยนะ
มึงรอกูด้วยมึงรอกูด้วย
กูไปจ้ะ
แต่ไม่ได้อยู่คนท้ายมึงมันมีอะไรข้างหลังจริงๆมึงไอ้เหี้ย
มึงมึงรักกูป้ากูพี่เว้ยไม่ใช่กูพี่
มึงมึงมึงมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมากูกู
มึงกูน้องกูน้องมึงเปล่า
ไหน
กูพูดเล่น
กูน้องมึงไหม แม่มึงตาย
ไอสัตว์มึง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 กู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 ว่ามันมีจริงๆว่ะ
ไม่มี
มึงมึงเงยขึ้นไปข้างบนดิ ตรงที่กูหันอะ
ชิปหายละ
ฟ้ามีตาบาปกรรมมันมีจริงบาปกรรมมันตามทัน
เออแบบ
<laughs> มันก็ยังง่ายอยู่นะทุกคนเพื่อนๆ
เออมันก็ไม่ได้ยากขนาด
เออง่ายง่ายเออ
เมื่อกี้มึงเห็นอะไรเหมือนกูไหม
ทำไม
มึงเห็นอะไร
มันมีอะไรบางอย่างระเบิดข้างๆเรา มันแบบภาษาอย่างเงี้ย มันแบบมันซ่า มันซ่า
มาแบบ มึงทำไงดีกูกลัวจังเลย
ปีศาจฟอร์เมอร์
<laughs> เสียงดูเหมือนกลัวมากอ่ะ
ว้ายไอ้ห่ากูเล่นเกมกระโดดมาเยอะแค่นี้ easy ไอ้ควาย
เออ
เออ แต่กูว่าเพลงมันค่อยๆช้าลงป่าวะ
มึงอยากให้เพลงเร็วๆไหม
คิดมากไอ้ยังไงเอ่ย
ทำไงอะ
บาปกรรมมีจริงบาปกรรมมันตาม
เราจะมี
ก็จะตามทันคุณรู้ว่าทำไงให้เพลงมันเร็วขึ้นเว้ย
ทัน ทำไง
และให้สดใสขึ้นด้วย
ยังไงดี อ่ะ
คนตัดเริ่มใส่
ลำบากกูอีกแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> ตอนนี้นะคะเราอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์นะคะทุกคน โฆษณาเสื้อมาค่ะ
ตอนนี้เรามีเสื้อใหม่ขายแล้วสนใจกดได้เลยคอลเลกชันใหม่ใต้ลิงก์นี้ เริ่มต้นเพียงแค่สิบ Robux เท่านั้นซื้อเลยซื้อเลยนะซื้อเลย
ก่อนซื้อเสื้อมึงไปซื้อน้ำมะนาวก่อนนะเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยมึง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 
อะไรอะไรอะไร
กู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 แดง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 
ใคร
มึงหน้าจอแดงหน้าจอแดงหน้าจอ red หน้าจอ red
โอ้ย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 กูเพิ่งแดง
โอเคโอเคกูหายแล้ว โอเค
โอ้ fuck หยุดสักที
ไหนว่าอีพวก
อ้อ ตก
เวรกรรมมันมีจริงกูไปแล้ว
extreme แล้วว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ Extreme แล้ว Extreme แล้ว
มึงทุกคนคือหัวกระดิกกระดิกกันหมดเลย
เออสันนิบาตแดกเหี้ย
เราจะกลัวทำไม เกมอย่างเงี้ยแค่เกม
เออ
Roblox เกมเลโก้มึงจะกลัวอะไรวะ
เออ จริงมันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดหรอก
จริงจ้ะ
กูบอกแล้ว บี บี ฟอร์ เล่นงานกูอ้าว
เอ้ย
อ๋อเอ็กตีไงมีหลอกมีหลอก
อ๋อมีหลอก มีหลอก มันเป็น
เออ
มีเรามีเรามีเรา
เอ่อทริคของการเล่นแบบ obby นะคะ ต้องรู้จักการระวังทุกก้าวเดินนะคะ เพราะไม่งั้นจะเหมือนอีหมิวนะคะ
กู
โอ้โห
อุ้ย โอ
อุ้ย
้โอ้โห
happy happy
happy
มี
ตุ้ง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 
แค่แค่แบบ Roblox อะทำไมวะ
กูกูไม่อยากไปเลยอ่ะ
เออ เฮ้ย ไปเลย
ไป
เหี้ย
ระดับนี้
เถอะ
กลัวอะไรวะ
โหดโหดสะบัด
เออจริง
summer sale
เออโหสะบัด summer sale อย่าอย่าได้กลัวเลยชาวเรา
เข้าท่อ
เอ้า อ๋อ นี่ไง
ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้
วิกูขึ้น กูแหมกูโคตรแม่นน่ะ ไอ้เหี้ยเหมือนเล่นมาก่อนแต่จริงๆไม่เคย เฮ้ย แต่ extreme ก็ถือว่าง่ายนะ มันก็แค่แบบมีอะไรทางหลอกมากขึ้นเฉยๆอะเออ
เออ Extreme ง่าย
เออเฮ้ยทำไมมันดูเหมือนเป็นตึกเป็นลาบ้านช่องเลยวะ
เออ
เออนั่นดิ
ตรงนี้มันหลุมศพเลยอะ
เออเนอะ
เออเออเนอะเออว่ะ
ส่วนตรงนี้ก็เป็นรถไม่ดิตรงนี้มันคนแบบเดี๋ยวกูเดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งถอยกลับมาถอยกลับมา
จริงนั่น เออ เออ
กูสรุปให้ตัวเนี้ยคือฝูงชนแล้วตอนนี้รถชนกันใช่ไหมมันก็เลยมาแบบไทยมุงเนี่ยแล้วตอนนี้คือผู้ถูกชนแล้วนี่ก็คราบเลือดเลยเนี่ยไอคนที่มันนอนคือคนที่ถูกชนไอเนี่ยไอเนี่ยก็
เออ เออ
เหี้ย
เลยแบบตำรวจก็เลยมาดูพื้นที่ว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไงวะรถก็เลยแบบรถพยาบาลนะมีพยาบาลลงมา
เฮ้ย แล้วนี่คืออะไร
เป็นไง
แล้วนี่คืออะไร
ฮะเออตำรวจถือโล่
<laughs> เราชนกันมึงต้องถือถือโล่เลยเหรอวะ <laughs>
มึงมาดู มึงชนกันมึงชนรถทำไมวะ
แต่มันก็แบบมีรั้วกั้นนะคืออะไรอ่ะ
เออ ใช่ปะ
ซอมบี้แน่เลย
ดูมีสตอลง story เนอะ
เออเนี่ยฉันแบบตีความเก่ง
มึงอยากเป็นคนคนอุ้ยอุ้ยอะไรมันกระพริบกระพริบ
เฮ้ย
เห็นปะถ้าเป็นเนื้อเรื่องเนี่ยเห็นปะตอนนี้ก็จะแบบมีคนล้มตายแบบเนี่ยคนล้มตายแล้วก็เสร็จแล้ว
มึงอยากล้มไต่คนปะไปเหยียบแดงๆอีก
เออ
อุ้ยจอแดงจอแดงจอแดง อ้า
เป็นไร
เป็นไร
อีมุง jump scare กู
จริงเหรอมันเลือกเป้าหมาย
เออ มันเลือกเป้าหมาย มันเลือกคน
อ่ะ
อุ้ยเหี้ยไม่
อี
<laughs> เราต้องไปไหนก่อนประเด็นอะ
นี่ไงเจอทางมุดแล้ว
เอา
อ๋อนี่ไงอ๋อ
มันเลือกคน
อุ้ยทำไมเป็นคุกวะ
เออ คุกว่ะเนี้ย
เออมันเป็นคุกมันมี story
เออมันมี story จริงว่ะ
นี่นี่ท่อท่อ
นี่ไงเข้าทางนี้ อันน่ะอันนี้คือนักโทษกำลังหลบหนีไว้แบบ
อันนี้ต้อง first person แล้วอุ๊ยอุ๊ยตกจ้ะ
คือ
ตกจากไป
ไป
มันกำลังแบบหลอกกับพวกเราไปเล่นกับสภาพจิตใจพวกเราเว้ยแบบอย่างเงี้ยถ้าเราแบบเป็นนักจิตวิทยาเราไม่ต้องคิดเยอะเลย
แล้วมึงเป็นนักจิตวิทยาปะ
เออ
ไม่
เออเนี่ยมันคิดหน่อยก็ดีอ่ะเออนะ
แต่ถ้าให้กูคิดนะเนี่ย
อืม
เออ
story มาละไอ้ดวงตาข้างบนอ่ะคือฟ้ามีตาเว้ยมันกำลังแบบฉายละครที่เราดูอยู่อันนี้เป็นบนทาง
<laughs> กูเกือบจะดีเลยสัส อันนี้คือถนนปะ
เนี่ยตรงนี้คือรถ เออมันคือถนนแล้วแบบเหมือนสะพานพังใช่ไหม
เออ
ในบางสะพานมันพังเว้ยมันก็เลยแบบ
อ๋อ
เนี่ย
เออว่ะเหี้ย
แล้วหน้าจอมันจะแดงพอมันหน้าจอมันแดงใช่ปะมันก็จะแบบตุ้ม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 อ่ะ
เฮ้ยนี่ไงรถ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแล้วไอ้ที่รถนี่คือมามึงมึงชนโรงงานเหรอ
รถคว่ำเต็มเลย เฮ้ยอะไรอะไรข้างหน้า
อ๋อ ลองไปดิ
ต้องไปไงอะ
โอ้ อ่ามึงลองไปดิ
Turn back เฮ้ยนี่คือใคร
Turn back
กูกูกูว่าเราต้องไปแล้วแหละ
หันหลังทำไมหันหลัง
เอกา
มึง
ไม่มีอะไร
บอมิ
รวมพลังยาก
ยา
อย่า ชนะแล้วชนะ
เฮ้ย
โอ้โอ้
แล้ว
เฮ้ยเน็ตหลุด
ควายเด็กกูไม่ได้เด็กไม่ได้หลุดพิมพ์โชว์ นี่ไม่หลุด
กำลังเชื่อมต่อเน็ตอีกครั้ง
อุ้ย
เฮ้ย
please stop
ทำไมฉันต้องหยุดเป็นแม่กูเหรอ
เฮ้ยสว่างแล้วแต่ทำไมเพลงมันยังเฮ้ยมันเหมือนกลับมาที่ด่านแรกเลยปะเออเหมือน
สว่างแล้ว
นะ
ด่านแรกเลยอะ
อีเนี่ยอี helper มึงพูดไม่รู้เรื่องค่ะปัญญาอ่อนเนี่ยเห็นปะข้างบนเนี่ยมันจะไม่มีฝามีตามันจะมีบทละครมันถึงจะฉายให้เราดู
เมาและ อ๋อไม่ยังเป็นพระอาทิตย์ปกติอยู่
อ๋อ อันอันนี้อันนี้ตัวอย่างต่อต่อไป
<laughs> ตัวอย่างต่อไป
ในเรื่องอาจจะเป็นพวกเราโดนรถชนเว้ยแล้วก็แบบ โหงหมู่มาสามคน
อ๋อ
โห
ตอนนี้กำลังเดินทางไปยมโลกไงไอ้ turn back
ไปเรื่อยเลย
โอ้ยแค่แค่หูแว่วเว้ยนักจิตวิทยาเคยบอกไว้เซอร์ไอแซคนิว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใคร ยืนมองกูทำไม
ฮะ
This is no obby
เธอเป็นใคร
อะไรอ่ะ
จับฉันมาทำไม
แกทำไมลงไป
เธอทำไมต้องไป
เล่นเกมไง
เธอสร้างมันเธอสร้างมัน
แกทำทุกอย่างแกเป็นคนเริ่มทุกอย่าง แล้วตอนนี้แกต้องเป็นคนที่ชดใช้มัน
ให้ใช้อะไรไม่มีตังค์
เอ้า connection เป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย
อ้าวพัง เอาเน็ตล่มไอ้เหี้ย
ไม่มีตังค์
เออ
โอ้
ไม่มี
ไม่มีตังค์
ชดใช้ที่ไม่ใช่จ่ายตังค์ไอ้สัตว์
ไม่มีตังค์ให้กูจะใช้
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะไรอ่ะ
ไงอ่ะ
what the fuck ชิปกลัว ไอ้สัส
ว้ายตัวอะไร
ตกใจหมด
หุ่นยนต์เหรอ
กูไม่รู้ Bad End
ไม่มีกูดเอ็นด้วยเหรอ
อ่าไอ้เหี้ย spoil Good End ยังทำไม่เสร็จ
อ้าวเหรอ
เออ
ไม่คิดว่า obby จะพาฉันมาอยู่ที่นี่ได้
ก็สุดยอด อ่ะก็มันพามึงกระโดดมาไง
ก็โอเคนะเอ้ยถือว่าน่ากลัวดีนะตะคริวแดกขาเลยเมื่อกี้เฮ้ย
เออ
ใจตกใจตอนฉากท้ายนี่แหละนะนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมจะกดไลค์
เออ
subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะคะอย่าลืมที่จะรอดูคลิปใหม่ๆแล้วก็ติดตามเพื่อนๆของเราด้วยนะคะไว้เจอกันทุกคนบ๊ายบาย
บายจ้ะ
หนึ่งสองสามมึง
ฮะ
<laughs> ดีเลยจังไงไอ้เหี้ยมึงสองคนพูดเลยฮะว่าอะไรก็ได้อะหนึ่งสองสามมึง
กูโดนเกลียนกูโดน
ฮะ
โอ้ยควายมึง
เกลียน ฮะ
เออ
กูได้ข่าวว่าไอ้แมป obby เนี้ย <laughs> สัตว์เลยกูได้ข่าวว่าไอ้แมป obby เนี้ยเป็นแมปที่น่ากลัวที่สุดเลยเหรอวะ
กูโดนเกลียน
ไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้หมิวหมิวมึงบอกดิว่ามึงไม่หมิวมึงคิวมึงอีควาย
บิวว่าไง
มึง
หึว่าไง
กูได้ข่าวว่าไอ้คิวมึงเจอ
หนาไม่ได้อยู่ที่กูอะไรไอ้เหี้ย
หนึ่ง
อยู่ที่มึงไอ้เหี้ย
กูขอขำให้ให้หมดหลอกอะนะ
เธอเป็นใคร เออ
เมื่อกี้กูบอกแล้วปลอมมากอะ ปลอมสะ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงเหรอ
เอา
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ย